โอเคครับต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผม Film TP Racing นะทุกคน อืมปะปะปะเออนะฮะแต่ผมดังไม่ได้ทุกคนถือกล้องอยู่เออแล้วทุกคนนะก็วันนี้ฮะเราจะมาทำการสอนอีกแล้วนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันนั่นแหละโรคมันเยอะนะทุกคนช่วงนี้จะออกไปไหนก็ออกไม่ได้นะจะไปบ้านออฟยังไปไม่ได้เลยช่วงนี้นะฮะเข้าบ้านก็ยังไม่ได้เลยนะครับพอดีว่านั่นแหละป้องกันโรคด้วยนะทุกคนนะประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะมาอยู่ที่รายการอยากบอกอ่าจะมาสอนทุกคนนะครับในการทำไฟหรี่ของมีโอนะแบบว่าเจาะขั้วอ่าแบบเจาะขั้วเพิ่มอ่ะนะใส่ขั้วไฟหรี่เลี้ยวเพิ่มนะครับประมาณนี้นะฮะแบบสองหลอดต่อยังไงผมไม่แน่ใจแต่ผมเอาหลักการที่ผมทำแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ติดเอ้ยติดไฟหรี่ติดแต่ไฟเลี้ยวฝั่งหนึ่งไม่ติดนะหลอดมันขาดอืมแต่ว่ามันก็ติดแหละฝั่งเนี้ย ตกลงจะติดไม่ติดเออนะทุกคนเกินนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อนนะทุกคนว่าผมต่อแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแบบสองขั้วสองขั้วสี่ขั้วเออสี่ขั้วอืมตกลงจะสองขั้วหรือสี่ขั้วกูเออเบอร์ช่วงนี้เบอร์นะไม่ได้ถ่ายคลิปสองวันนี้เบอร์เลยนะคือจะมาให้ดูไฟหรี่ไฟหรี่เลี้ยวนั่นแหละสองขั้วสี่ขั้ว หนักใจเออนะแบบสี่ขั้วนะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยอ่านะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูนี่มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับนี่เห็นปะอ่ามันจะมีแบบสองขั้วสี่ขั้วฝั่งละสองเออนะครับนี่ฝั่งนี้จะมีไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวสีส้มทุกคนเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับว่ามันจะกระพริบแบบไหนนี่มันจะกระพริบสลับกันอย่างนี้ นะครับซึ่งคลิปนี้ผมเคยทำออกไปแล้วนะแต่บางคนดูก็อาจจะไม่เข้าใจนะเพราะว่าแต่ก่อนผมก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่เนี้ยผมก็เลยเริ่มมีความรู้มากขึ้นในการสอนเรื่องพวกนี้แล้วนะครับเพราะว่าผมก็เรียนอิเล็กมานอกการต่อสายไฟมันก็เป็นงานที่ถนัดอยู่นะทุกคนนะเออประมาณนี้อ่าทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำการแกะชุดนี้ออกก่อนชุดหน้าออกก่อนนะครับชุดนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อ่าชุดนี้นะครับจะผมทำการแกะออกไปก่อนนะครับเราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับการใส่ไฟหรี่น่าจะต้องมีดีเลย์แต่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะต้องมีดีเลย์แต่งด้วยนะคุณเดี๋ยวจะเปิดให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับโอเคไป
A few moments later.
อ่าโอเคฮะตอนนี้ผมทำการถอดชุดหน้าออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้จะทำให้ทุกคนดูอืมนะ กูจะพูดอะไรดีเออนะพูดแบบติดติดขัดกันมากเลยวันนี้ทุกคนนะพูดไปพูดมานั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดูนะครับว่าผมต่อยังไงนะฮะจากไหนไปไหนนี่ชุดหน้าผมถอดเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นปะเห็นปะอ่านะฮะถอดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาให้คุณผู้ชมดูนะรู้สึกหน้าเหมือนจะเบอร์เบอร์ นายต้องจัดเลนใหม่ซะมั้งเนี่ยแต่ตอนนี้ตังค์ไม่มีเออเนี่ยทุกคนอ่านี่นะครับเป็นชุดหน้าของเราแล้วทุกคนนี่เห็นปะอ่านะครับมีลักษณะประมาณนี้นะทุกคนแต่การใส่ไฟหรี่เลี้ยวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องต้องเปลี่ยนดีเลย์หรือเปล่าแต่น่าจะต้องเปลี่ยนนะทุกคนนะเนี่ยครับผมเป็นสีส้มไหนเห็นไหมนะครับนี่ อ่าตัวนี้เป็นดีเลย์แต่งนะทุกคนตัวนี้ราคาประมาณแปดสิบบาทเองนะทุกคนนะเออนะฮะขอหลักการนิดนึงทุกคนวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็นี่แหละนะครับเป็นดีเลย์แต่งมีหลายสีนะจริงดีเลย์แต่งเนี่ยนะครับมันอยู่ที่กล่องอ่ะมันมีหลายตัวนะทุกคนดีไม่ดียังไงกล่องแพงกล่องอะไรเงี้ยนะครับอาจจะดีกว่ากันทุกคนดีเลย์ตัวนี้สามารถปรับอ่าให้ไฟเลี้ยวอ่ะเร่งเร่งการกระพริบไฟเลี้ยวได้ทุกคนนะใครที่เล่นมอเตอร์ไซค์ก็คงจะรู้ดีนะเออนะครับประมาณนี้นะฮะนี่เลยนะครับเห็นขั้วปะนี่นะทุกคนขั้วสีขาวๆนะครับฝั่งนี้นะฮะอาจจะเหมือนกันเห็นป่ะขั้วจะเหมือนกันนะแต่เอาขั้วนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนี่นะครับเอาขั้วนี้นะครับฝั่งนี้ก็คือขั้วนี้นะฮะถ้าว่าอ่าเดิมๆของมีโอขั้วไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ผมขยับไฟเลี้ยวไปอยู่ตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือไฟเลี้ยวของผมประมาณนี้นะทุกคนผมก็เลยย้ายมาไฟหรี่มาไว้ตรงขั้วเดิมของมันนี่ไฟหรี่เอาไว้แทนขั้วไฟเลี้ยวนะครับถามว่าทำไมผมถึงต้องเอามาแทนด้วยนะทุกคนพอดีว่าคือไฟหรี่เราจะคือมันจะพังง่ายเออไม่ใช่หรอกมันจะพังง่ายทุกคนนะยิ่งแต่ก่อนผมเนี่ยแบบว่าถอดบางโคลนนะทุกคนน้ำสาดเข้าทำให้ไฟหรี่มันแบบมันเสื่อมสภาพง่ายไงผมก็เออมันต้องเปลี่ยนบ่อยผมก็เลยเออเนี่ยเดี๋ยวเอามาใส่นี้เวลาถอดมันก็แค่เนี่ยเห็นไหม
Okay.
บิดออก เห็นไหมแค่นี้เสร็จเลยนะครับไฟหรี่ของผมอะผมว่ามันง่ายนะอันนี้สอนสำหรับแบบฝั่งละสองข้างนะทุกคนปกติมีโอมีแค่สองขั้วแต่ผมจะสอนแบบสี่ขั้วนะครับคือขั้วไฟเลี้ยวเดิมเราไม่ต้องไปยุ่งมันนะฮะเราไปซื้อขั้วไฟเลี้ยวมาใหม่เออนะครับขั้วไฟเลี้ยวคือขั้วแบบเนี้ยนะครับมันไปซื้อตามร้านอะไหล่มอไซค์นะจะมีขายนะไปซื้อมาใหม่นะครับจากนั้นก็ซื้อไฟหรี่ตามที่เราต้องการมาด้วยนะฮะอาจจะต้องซื้อดีเลย์มาด้วยทุกคนนะดีเลย์แต่งตัวสีส้มอ่ะเนี่ยเห็นปะเห็นปะนะครับดีเลย์ตัวเนี้ยน่าจะต้องซื้อมาด้วยนะครับประมาณแปดสิบบาทนะทุกคนงบประมาณดีเลย์แปดสิบอ่าแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่จะขั้วประมาณสี่สิบบาทแปดสิบแล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ไฟหรี่ด้วยนะฮะประมาณแปดสิบบาทนะประมาณสองร้อยกว่าบาทน่าจะจบแล้วนะทุกคนสำหรับการทำนะอ่านะครับประมาณนี้นะฮะเรื่องการต่อโคตรง่ายเออนะฮะง่ายแต่มันก็ละเอียดนิดนึงนะแต่ผมว่าไม่ยากเท่าการต่อไฟผ่าหมากอืมมันก็พอกันแหละอืมสรุปจะยากจะง่ายวะเออเกินนะทุกคนนะอ่านะสิ่งสำคัญเลยนะครับเราต้องมาดูที่ขั้วตัวนี้นี่เห็นกันไหมครับเห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือเบ้ากุญแจเห็นไหมทุกคนเบ้ากุญแจอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยนะฮะอันนี้ก็จะมีสองเส้นเหมือนกันจะมีสีน้ำตาลกับสีสีออกแดงๆมั้งอืมสีน้ำตาลออกสีแดงๆสีชมพูเออจะออกชมพูชมพูนะครับเนี่ย น้ำตาลชมพูชมพูผมจะเอาเห็นเออเนี่ยชัดได้เห็นไหมน้ำตาลชมพูชมพูนะครับเราจะต้องปอกสีน้ำตาลอ่า เราจะต้องปอกสีน้ำตาลนะทุกคนต่อสายแยกออกมาอย่างนี้เห็นป่ะสายสีแดงๆผมเนี่ยต่อแยกออกมาจากสายสีน้ำตาลนะครับต่อมานี่มันจะเป็นเส้นนี้เลยเห็นนะเออนะฮะต่อโคตรง่ายนะทุกคนก็พอเราต่อมาปุ๊บเราเอาไว้ก่อนนะทุกคนเราจะมาพูดถึงเรื่องการเจาะอย่างนี้ก่อนนี่เห็นป่ะเจาะอย่างเงี้ยเพราะว่าต่อแบบสี่ขั้วก็ต้องเจาะรูนะครับก็เรื่องการเจาะนี่อยู่ที่คุณผู้ชมเลยว่าจะเจาะแบบไหนนะฮะว่าจะชอบแบบไหนเจาะแบบไหนก็แล้วแต่วิธีของคุณผู้ชมนะครับแต่ผมทำการใช้ตัวทีอ่าตัวทีเบอร์สิบสองนะครับใช้ปากตัวทีนั่นแหละลนไฟอ่าลนเตาแก๊สอะเอาลนเตาแก๊สหรือว่าลนอะไรก็ได้ขอให้มันร้อนอะเออนะฮะแล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับจิ้มเข้าไปขนาดขั้วมันจะเท่ากันนะผมทำการต้องต้องติดกาวนะครับหรือถ้าใครมีวิธีดีกว่านั้นแบบว่าสามารถทำแบบเป็นแง่งล็อกอย่างเงี้ยได้เลยเห็นปะนะครับก็ดีเหมือนกันนะทุกคนจะได้แบบไม่ต้องมาติดกาวแล้วเปลี่ยนหลอดก็แบบถอดออกมาได้ง่ายอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่วิธีของคุณผู้ชมแล้วกันนะครับอ่านะฮะการเจาะก็นั่นแหละอยู่ที่คุณผู้ชมว่าจะใช้อะไรเจาะนะแต่ถ้ามีคนถามผมก็จะนี่แหละคือใช้ตัวทีเบอร์สิบสองนะครับปากตัวทีเบอร์สิบสองนะครับไอ้ตรงที่เอาไว้ขันน็อตนั่นแหละลนไฟแล้วก็เจาะเข้าไปนะทุกคนขั้วไฟหรี่เลี้ยวก็สามารถเข้าไปได้ง่ายเลยนะครับแต่ขั้วไฟหรี่เราอยู่ตรงนี้นะคนเราซื้อมาใส่ตรงนี้อยู่ที่คุณผู้ชมว่าจะเอาไฟเลี้ยวไว้ตรงจุดเดิมแล้วก็เอาไฟหรี่ไว้ตรงนี้หรือว่าเอาไฟเลี้ยวไว้ตรงนี้เอาไฟหรี่ไว้ตรงนี้อะไรประมาณนี้เรามาถึงวิธีการต่อของเราแล้วนะฮะขั้นตอนแรกเลยเราต้องไปดูที่นี่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กนะฮะแยกไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งถ้าเป็นหน้ารถก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายฝั่งนี้เป็นฝั่งขวานะแต่เออไม่ใช่ดิพูดผิดนะเออถ้าเป็นยังไงอะดูยังไงอะเออมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่นะครับถ้าเราขับรถอะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งซ้ายเออนะฮะฝั่งนี้ฝั่งขวานะครับประมาณนี้ก็ดูตามฝั่งแล้วกันอันนี้มันก็เชื่อมไว้อย่างนี้แหละนะก็อยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้อยู่ฝั่งนี้นะแต่ผมทำการรัดเทปบรรทายไว้อาจจะแบบคือสายมันยาวเกินไปไงนะครับขั้นตอนแรกเลยเราทำการเจาะรูแล้วใช่ไหมเอาขั้วไฟหรี่เรามาใส่เอาขั้วไฟเนี่ยขั้วไฟหรี่เลี้ยวเนี่ยครับใส่ได้ทั้งสองแบบแหละเออนะหรี่เลี้ยวใส่ได้หมดจากนั้นมันจะมีสองเส้นนะครับมีเส้นสีน้ำเงินกับสีฟ้านะฮะถ้าเป็นแบบอย่างนี้นะครับเราก็แยกเอานะครับเอาเทปพันเอาก็ได้ว่าจะให้อันไหนเป็นสีหนึ่งให้ไหนเป็นอีกอันนึงอะไรเงี้ยนะครับนะฮะมันจะมีเส้นสีน้ำเงินกับสีฟ้าแล้วทีเนี้ยเรามาดูที่สายตัวนี้นะครับมันจะมีเห็นกันไหมมีสีเขียวกับสีดำนะครับฝั่งนู้นจะเป็นสีน้ำตาลกับสีดำนะครับเปรียบเสมือนนะฮะสีเขียวจะเป็นขั้วบวกสีดำจะเป็นขั้วลบหรือสีดำจะเป็นกาวนั่นแหละนะครับฝั่งนี้น้ำตาลกับสีดำน้ำตาลจะเป็นบวกดำจะเป็นลบนะครับให้เรานำสายสีคือเราเลือกก่อนเลยว่าเออเนี่ยฝั่งเนี้ยน้ำเงินกับขาวฝั่งนี้ก็เป็นน้ำเงินกับขาวให้เราเลือกเลยว่าจะเอาอันไหนเป็นขั้วบวกนะครับอ่านะฮะเมื่อเราเลือกได้แล้วผมทำการคือผมเลือกเอาสีน้ำเงินนะเพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นแบบแดงขาวน้ำเงินขาวแดงดำอะไรเงี้ยก็คือมันจะเป็นบวกไงผมก็เลยเออเอาน้ำเงินนะครับน้ำเงินเป็นบวกก็เลยเอาสายบวกสีน้ำเงินเนี่ยมาเข้ากับสายบวกของไฟเลี้ยวนะของขั้วไฟเลี้ยวนะครับนี่ขั้วไฟเลี้ยวเราจะเป็นสีเขียวนะครับเอาบวกเนี่ยคือเอาน้ำเงินเส้นบวกเอามาเข้ากับเส้นบวกของไฟเลี้ยวก็คือเป็นสีเขียวนะฮะสีดำจะเป็นกาวเราไม่ต้องมายุ่งมันนะครับฝั่งนี้เหมือนกัน
Okay.
นะก็คือฝั่งนี้นะครับเอาสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินของขั้วไฟหรี่คือเป็นสายบวกนะครับมาเข้ากับสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลคือนี่เลยอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมพยายามโฟกัสก่อนเออนะฮะมาเข้ากับสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเราคือเป็นขั้วบวกนะครับอ่านะฮะจากนั้นทำการนี่จะเหลือแค่สายสีขาวแล้วทีเนี้ยสายสีขาวคือนี่เลยสายสีขาวเส้นนี้กับสายสีขาวของเส้นนี้นะฮะให้เรานำสายสีขาวนะครับมาต่อเข้ากับนี่เลยนะครับสายไฟแยกที่เราต่อมาจากปลั๊กนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมาต่อเข้าหากันนะครับนี่เลยสีขาวเส้นนี้มาเข้ากับสายไฟแยกก่อนนะครับแล้วก็ต่อสายไฟมาอีกเส้นหนึ่งนะครับเพื่อมาทำการต่อสีขาวเส้นนี้นะครับเพราะว่าสายไฟมันไม่พอนะฮะเออประมาณนี้นะครับ
A few moments later.
อ่าโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วทุกคนสำหรับการที่เรามาสอนนะฮะช่วงนี้ก็นั่นแหละออกไปไหนไม่ได้เลยนะทุกคนก็เนี่ยแหละมาสอนแบบมีสาระอะไรนิดนึงนะทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เล่นมากนะทุกคนช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยนะจริงๆนะคืออยู่แต่บ้านอ่ะทั้งวันอยู่แต่บ้านหมดเลยนะครับออกไปไหนไม่ได้นะฮะเรื่องการต่อก็อาจจะมีมีแบบของคุณผู้ชมคนอื่นก็มีนะฮะแต่ผมใช้แบบนี้นะผมต่อแบบนี้ลองผิดลองถูกแบบนี้มานะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะทุกคนนะครับการต่อก็ควรจะระวังกันบ้างถ้านั้นอาจจะทำให้ฟิวส์มันช็อตกันอะไรเงี้ยก็ควรที่จะดูดีๆด้วยนะครับถ้าจะลองต่อจริงๆนะทุกคนนะเป็นการต่อไฟหรี่แบบเพิ่มขั้วเข้าไปเป็นสี่ขั้วฝั่งละสองเออนะฮะง่ายๆนะครับถ้าดูแล้วไม่เข้าใจก็เดี๋ยวลองเอ่อทักมาถามก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับอ่านะฮะแต่ผมคิดว่าการที่เราทักมาถามเนี่ยผมว่าไม่เข้าใจสำหรับการเอามาสอนให้ดูหรอกเออนะฮะถ้าสอนแบบให้เห็นรูปเนี่ยมันจะง่ายกว่าเออนะครับประมาณนี้นะฮะก็วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ Film TP Racing นะทุกคน อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ อี พี นี้ก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับโอเค bye